ไงฉันแคท ฉันเป็นหอบหืดตั้งแต่ฉันห้าขวบ แต่ฉันไม่ได้เอาแต่งอแงหรอกนะ ฉันก็แค่พกยาพ่นติดตัวไปทุกที่ เหมือนที่สาวๆพกลิปมันนั่นแหละ ฉันโตมาในย่านที่วุ่นวายที่สุดของชิคาโก มันทั้งสกปรกเสียงดังและอันตรายแต่ฉันชอบ กล่องใหม่แล้วบ๊อบ มีไอ้โง่ทิ้งของดีไว้อะเชื่อเขาเลย ยินดีด้วยที่ได้บ้านใหม่นะ <laughs> แม่ฉันเป็นนักวาดฟรีแลนซ์ พ่อฉันสะสมแผ่นไวนิลและทำงานในสตาร์ทอัพ เราอยู่ในห้อง loft และชอบความวุ่นวายของชิคาโกมากๆ แต่แล้วจู่ๆแม่ฉันก็เริ่มดื่มบรอกโคลีปั่นและกังวลเรื่องสิ่งแวดล้อม อากาศในชิคาโกมลพิษเยอะเกินไป ต่อไปพ่อก็เริ่มหวาดวิตก มีอุบัติเหตุรถชนที่กลางเมืองอีกแล้ว อพาร์ตเมนต์สิบแห่งโดนปล้นในคืนเดียว เราควรติดสัญญาณกันขโมยเพิ่ม ไม่นานพ่อแม่ฉันก็ระแวงอันตรายทุกย่างก้าว แต่ว่าวันหนึ่งก็เกิดเรื่องแย่ขึ้นกับพวกท่านจริงๆ นี่ไปมีเรื่องที่งานเซลล์มาเหรอ เปล่าจ้ะลูก เราโดนโจมตีและเกือบโดนปล้น พอทีเราต้องย้ายไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยกว่านี้ พ่อจริงจังค่ะ ไม่นานพวกท่านก็ตัดสินใจได้ เราจะย้ายไปคลาร์กสันฮิลกันจ้ะ นั่นมันอะไรกันคะ เมืองเล็กๆแสนน่าอยู่ พ่อได้งานในโรงงานรักโลกที่นั่น แม่ของลูกจะปลูกดอกไม้ในสวนเรา อากาศสะอาดจะทำให้หอบหืดดีขึ้น พ่อแม่ดีใจที่ได้แลกป่าคอนกรีตกับบ้านรั้วขาวในฝัน แต่ฉันไม่ นั่นเพราะว่าเพื่อนฉันเสียงบนถนนที่ฉันรู้สึกคุ้นชิน และสนามสเก็ตโปรดที่อยู่ใกล้บ้านต่างอยู่ในชิคาโก แต่ไม่มีใครแคร์สิ่งที่ฉันต้องการ ทันทีที่เราไปถึงคลาร์กสันฮิลฉันก็รู้สึกเหมือนอยู่ในฝันร้ายจากใบปลิวโฆษณาเลย บ้านทุกหลังเหมือนกันหมด สนามหญ้าเหมือนผ่าน Photoshop มา ไม่มีใครสวมเสื้อผ้ามืดๆ ขนาดแสงแดดก็สว่างแบบไม่เป็นธรรมชาติ เมืองนี้ perfect เลย นรกสุด perfect นะสิไม่ว่า บ้านเราก็ไม่ต่างจากบ้านข้างๆเลย เราเก็บของและเพื่อนบ้านใหม่บ้านโครก็มาทักทายเราในเย็นนั้นเลย พวกเขาสวมเสื้อผ้าสีไอศกรีมวานิลา และมีรอยยิ้มกว้างเหมือนซอมบี้สุขสันต์ พายแอปเปิลเหรอ น่ารักจังค่ะ ขอต้อนรับสู่คลาร์กสันฮิลเมืองที่ไม่มีอาชญากรรม หรือความเป็นตัวเอง ที่นี่เราไม่พูดแบบนั้นนะจ๊ะ หนูน้อย ทุกคนในคลาร์กสันฮิลอยู่อย่างกลมเกลียว แม้น่าจะยิ้มน้ำเสียงก็ฟังดูข่มขู่ ลูกชายพวกเขาเลียมเดินตามมาเขาดูเป๊ะพอๆกัน แต่ดวงตาของเขาดูตะโกนว่าช่วยด้วย เสียงเขาดูราบเรียบเหมือนท่องจำบทมาเลย สวัสดี ดีใจที่ได้เจอนะ ไม่รู้ว่าเขาแสดงเก่งหรือว่าพ่อแม่คอยคุมเอาไว้กันแน่ จะแบบไหนครอบครัวนี้ทำให้ฉันไม่สบายใจ ก่อนพวกเขาจะไปคุณนายโคลส์ก็ให้ชาแม่ฉันมาฉันเป็นเจ้าของร้านชาและเอามาให้อีกได้ค่ะ จากนั้นยายแม่มดนั่นก็มองฉันแล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงนางฟ้าฉันควรจะเตือนเอาไว้ว่าโรงเรียนที่นี่จะไม่ทนกับรูปลักษณ์ของหนู เดี๋ยวตอนเช้าฉันจะเอาเครื่องแบบมาให้นะจ๊ะแคทเธอรีน แคทค่ะชื่อแคท ตามนั้นเลยจ้ะลูก พวกคุณเห็นไหมเป็นบ้ากันชัดๆ เลียมดูเหมือนโดนจับเป็นตัวประกัน แต่แม่กับพ่อหลงเสน่ห์เพื่อนบ้านใหม่และเมืองนั้น จะไม่เข้าใจว่าฉันพูดเรื่องอะไร ลูกจ๊ะ แม่รู้ว่าลูกโกรธเรื่องย้ายบ้าน แม่เข้าใจจริงๆนะจ๊ะ แต่ลูกไม่ควรยึดติดกับอดีตหรอก ที่นี่มีจิตวิญญาณที่ไม่เหมือนใคร เราควรให้โอกาสคลาร์กสันฮิล จิตวิญญาณที่ไม่เหมือนใครเหรอ เมืองนี้ perfect จนฉันจะอ้วกเลย ภายหลังฉันออกไปไถสเก็ตแถวๆบ้าน ฉันแต่งตัวตามปกติ แต่ชาวเมืองค้างไปเลยเมื่อเห็นฉัน ฉันเช็คดูว่าตัวเองไม่ได้มีปีกงอกออกมา ทุกคนจ้องอะไรกัน มีช่วงหนึ่งฉันเห็นรถขายไอศกรีมในย่านช้อปปิ้งและตัดสินใจซื้อหน่อย เอารสราสเบอร์รี่ซอสคาราเมลโรย sprinkle ค่ะ เรามีแต่วานิลากับช็อกโกแลต อ๋อกะละเชียว ที่นี่มีแต่สีธรรมชาติเหรอ เด็กคนหนึ่งมองฉันเหมือนเป็นโปเกมอนหายาก ก็ทำไอศกรีมร่วงเลย นี่ไม่ต้องกลัวฉันไม่กัด เว้นแต่เธอจะเป็นช็อกโกแลต งั้นขอคำหนึ่งนะ <laughs> แล้วรู้ไหมว่าเขาเป็นยังไง เขาร้องไห้เลย พ่อแม่พาเขาไปที่ร้านชาของคุณนายโครและชี้ที่ฉัน เดี๋ยวฉันจัดการให้ค่ะ ปากของเธอยิ้มแต่ตาเธอดูโกรธจัดเหมือนกับหมาป่าเลย เช้าวันถัดมาฉันกินมื้อเช้าอยู่ คุณนายโครก็มาหา แม่ถามว่าอยากจะร่วมโต๊ะด้วยกันไหม ฉันเอาชามาให้เพิ่มตามสัญญาค่ะ และนี่เครื่องแบบนักเรียนให้แคทเธอรีน ชื่อแคทค่ะขอบคุณ แต่หนูแต่งตัวตามปกติค่ะ หนูอย่าพยายามโดดเด่นเลย รูปลักษณ์ของหนูจะรบกวนความสงบของเรา เราอยู่กันอย่างกลมเกลียวที่นี่นะ แค่จะปรับตัวแล้วก็เลิกก่อปัญหาครับ พ่อแม่ฉันยืนกรานว่าเราไม่ควรไปมีเรื่องกับเพื่อนบ้าน เถียงไปก็ป่วยการ ฉันก็เลยสวมมัน เหมือนเสื้อรัดแขน มันเหมือนกันเป๊ะ ไม่ว่าจะในแง่ไหน ฉันสยองเลยตอนที่ได้ไปโรงเรียน นักเรียนที่นี่ดูเหมือนกันไปหมด เสื้อผ้าผมบทสนทนาเหมือนเหมือนกันหมด พวกเขาดูจะกลัวบางอย่างและพยายามไม่โดดเด่น ไง ฉันชื่อ แคท เราได้ยินเรื่องเธอเยอะเลย อ๋อโอเค แล้วนี่ทำอะไรกัน มี acc โซเชียลกันไหม มีอยู่แล้ว เดี๋ยวเพิ่มเป็นเพื่อนนะเฮ้ย พวกนายยิ้มเป็นแฮะ นึกว่าโดนสะกดจิตกันหมดซะแล้ว พวกเราอยู่กันอย่างกลมเกลียว กลมเกลียว ทุกคนขำกัน ฉันก็ด้วย แต่ยังไง ฉันก็รู้สึกเหมือนไม่สบายใจ บางอย่างในมุกนั้นดูสมจริงเกินไป เข้าเรียนได้สามนาทีฉันก็เบื่อ พอนาทีที่สี่ฉันก็รู้สึกเหมือนสมองจะไหลออกทางหูเลย เข้านาทีที่ห้าฉันก็หยิบมือถือออกมา แล้วหาเพื่อนร่วมห้องในโซเชียลมีเดีย ฉันรู้สึกไม่สบายใจอีกครั้ง account เพื่อนๆฉันเหมือนกันมากจนตลก พวกเขาตั้ง status เหมือนกันทุกคนเลยว่าทำตัวดีนั้นเท่ รูปโปรไฟล์เองก็เกือบเหมือนกัน และชอบทำเปเปอร์มาเช่ทุกคน จู่ๆครูก็เห็นเอไลซ่าวาดหัวใจในสมุดโน้ต เอไลซ่า วันนี้เธอนึกคิดวาดในสมุดเรียน พรุ่งนี้จะทำอะไรกัน ปล้นธนาคารเลยไหม ฉันอ้าปากเพื่อจะปกป้องเพื่อนแต่แล้วทำตัวให้ชินเถอะแคท เมืองนี้มันเป็นอะไรกันไปเนี่ย ภายหลังรองครูใหญ่เรียกฉันไปที่ห้องทำงาน แล้วให้รายการทุกอย่างที่ทำได้ในเมืองประหลาดนี้ พวกเขามีกฎว่าฉันใส่สีอะไรได้ ดูหนังอะไรและเลี้ยงสัตว์อะไรด้วย มีรายการความคิดที่หนูต้องคิดไหม ไร้สาระ ต่อไปคงบอกว่าต้องใส่ชั้นในสีอะไร บอกเลยเมืองนี้มีแต่คนบ้า แม่ว่าลูกโกรธก็เพราะว่าอยากกลับไปชิคาโก้นั่นแหละ เพื่อนบ้านเราเชิญเราไปปาร์ตี้คืนนี้มาด้วยกันสิ และจะเห็นว่าพวกเขาปกติดี ฉันยอมไป ทั้งที่มั่นใจว่าฉันคงไม่เปลี่ยนใจอยู่ดี มันเหมือนทีมปาร์ตี้คือความน่าเบื่อ พวกผู้ใหญ่ดื่มชาและคุยกันเรื่องสิ่งแวดล้อม ฉันโดนบอกให้ไปอยู่กับเด็กคนอื่น พวกเขานั่งอยู่อีกห้อง และทำสัตว์จากเปเปอร์มาเช่กัน พวกเราเตรียมทำหุ่นเชิดสำหรับวันฉลองความกลมเกลียว เป็นวันหยุดท้องถิ่นอะทำไมทำตัวเหมือนซอมบี้เลย เคยมีปาร์ตี้วัยรุ่นปกติบ้างไหม เบาๆหน่อยสิ ไม่งั้นคนอื่นจะได้ยินนะ เดี๋ยวเธอกลัวพวกเขาเหรอ บางทีเราควรแจ้งตำรวจนะ พ่อฉันเป็นนายอำเภอ เขาเป็นคนจัดปาร์ตี้นี่แหละ เจ๋ง งั้นตำรวจช่วยไม่ได้ ฟังนะ ทำตัวเหมือนคนอื่นซะเถอะ ไม่งั้นก็ออกไป อยากออกแหละ แต่ทำไมพ่อแม่ฉันชอบเมืองงี่เง่านี่ก็ไม่รู้ ฉันออกจากปาร์ตี้แล้วปิดประตูปัง ตอนฉันเดินอยู่ใต้ต้นไม้ บางอย่างก็หล่นใส่หัวฉัน มันคือลูกกระรอก มันมองฉันเหมือนเป็นคนสุดท้ายในเมืองนี้ที่ยังปกติ หิวไหมลูก ฉันพามันกลับบ้านแล้วเอาถั่วให้กิน ฉันกำลังจะปล่อยมันไป แต่ก็จำรายการสิ่งที่ทำในเมืองนี้ขึ้นมาได้ มันบอกว่าเราเลี้ยงกระรอกเป็นสัตว์เลี้ยงไม่ได้ ก็ฉันไม่แคร์กฎงี่เง่านั่นหรอกนะ ฉันจะเรียกเธอว่าสนิกกี้ ชั่วโมงต่อมาฉันก็ลงไปที่ชั้นล่างเพื่อกินขนม ฉันเห็นพ่อแม่กลับมาแล้ว ฉันอ้าปากค้างเลยค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ มีใครขโมยตัวตนไปเหรอ เราแค่เคารพประเพณีของเมืองนี่เองลูก ไม่ พ่อแม่กลายเป็นพวกเขาแล้ว แม่ รูปของแม่เคยสดใสและร่าเริง แต่ตอนนี้ดูไอ้งานสีเทาหม่นนี่ก่อนสิ พวกท่านยืนตรงนั้นเปี่ยมสุขและใจเย็น และไม่เถียงกับฉันด้วยซ้ำพ่อแม่ฉันโดนล้างสมองไปแล้ว ฉันไม่อยากเสียความเป็นตัวเองในสวรรค์สีจืดนี่ แปลว่าได้เวลา วัยรุ่นทำตัวหัวขบถแล้ว วันถัดมา ฉันแต่งตัวสดใสที่สุด แต่งหน้าจัดเต็ม ติดรอยสักปลอม แล้ววางเจ้าสนิกกี้ไว้บนไหล่พอฉันเดินเข้าห้องเรียนทุกคนก็สำลักเลย ว่าไงทุกคน นี่เธอคิดอะไรเนี่ย ทุกคนกระซิบกระซาบกัน แต่ไม่มีใครกล้าเข้าหา ครูเรายกมือกุมอก และส่งฉันเข้าห้องครูใหญ่ ท่าทีของเขาเป็นไปตามคาด ออกไป อย่ากลับมาจนกว่าจะแก้ไข ได้เลยค่ะ ฉันเดินออกมารู้สึกเหมือนเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เราควรได้กินไอศกรีมสักหน่อย ไปที่ย่านช้อปปิ้งกัน พอไปถึงฉันก็เห็นนายอำเภอจับคนคนหนึ่งที่ขี่จักรยาน และยัดเขาขึ้นรถ พอฉันมองดีๆก็เห็นว่านั่นลูกชายเขาเอง หลังขังดักลาสในรถเขานายอำเภอก็เข้าร้านชาของคุณนายโคร ฉันย่อตัวลงตรงหน้าต่างและแอบฟัง ลูกชายฉันพยายามหนี เราจะปล่อยให้เด็กคนอื่นๆรู้เรื่องนี้ไม่ได้ พวกเขาอาจได้แรงบันดาลใจ ฉันจะขังดักลาสไว้ที่บ้าน และบอกพวกเพื่อนๆว่าเขาป่วย ฉันช็อกจนชาไปเลย จู่ๆสนิกกี้ก็โดดลงจากไหล่ฉัน และพยายามปีนเข้าร้านผ่านหน้าต่าง ฉันจับมันไว้ทัน แต่เสียงก็ดึงความสนใจมาที่เรา มีคนได้ยินเรา ฉันหนีตายออกมาเลยค่ะ ฉันเจอกระท่อมหนึ่งที่หลังห้องสมุดและซ่อนที่นั่น มันเหมือนกับสตูดิโอวาดรูปเก่าที่ไม่ได้ใช้งานนานแล้ว แต่ว่าฉันเห็นวัสดุในนั้นและคิดอะไรออก ฉันทำหน้ากากกระต่ายและย้อมเป็นสีชมพู พอฟ้ามืดฉันก็กลับไปที่นั่น ตอนนั้นสีแห้งแล้ว ฉันสวมหน้ากากและเปิดกล้องมือถือ สวัสดีเหล่าวัยรุ่นในคลาร์กสันฮิลผู้ผู้ใหญ่เปลี่ยนเมืองนี้เป็นบ้านตุ๊กตาพลาสติก พวกเธอจะกลายเป็นของเล่นของพวกเขานะ วันนี้ฉันเห็นนายอำเภอหยุดลูกชายเขาตอนที่จะหนีไป พ่อแม่พวกเธอไม่อยากให้เธอโดดเด่น หรือมีความคิดเป็นของตัวเอง แต่ถ้าเธอเป็นเหมือนฉัน เห็นว่าความกลมเกลียวมันอึดอัด ได้เวลาแล้ว ฉันจะจัดการประท้วงขึ้นมา ฉันส่งวิดีโอแบบนิรนามถึงเด็กทุกคนในโรงเรียน ไม่มีใครตอบฉัน แต่มันทำให้เกิดเหตุการณ์เป็นลูกโซ่ วันถัดมาที่โรงเรียน ฉันเห็นว่าเพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งทาเล็บสีชมพู เธอรู้แน่นอนว่าวิดีโอนั้นเป็นฉัน ฉันเห็นผู้ชายห้อยพวงกุญแจที่เหมือนกระต่ายสีชมพู เขาแสดงออกชัดว่าสนับสนุนฉัน หนุ่มอีกคนยืนเถียงกับครูในวันนั้น พวกผู้ใหญ่กำลังคุมเด็กๆไม่ได้ และมันทำให้พวกเขาแค้น เลียมเป็นคนเดียวที่ดูไม่ปลื้มกับความเปลี่ยนแปลงช่วงนี้ ระหว่างทางกลับบ้านฉันเห็นรูปกราฟฟิตี้กระต่ายชมพูกลายเป็นสัญลักษณ์การต่อสู้เพื่ออิสรภาพ ใครก่อกวนเมืองเราแบบนี้เนอะวินาทีนั้นคุณนายโครมองฉันแรงมากและนานมาก เธอรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง พอถึงบ้านฉันก็เห็นพ่อแม่ยิ้มแฉ่งและเตรียมจะไปที่ไหน วันนี้เป็นวันฉลองความกลมเกลียว จะมีพิธีต้อนรับพวกเราด้วยนะ ลูกจะมาไหมแคท ไม่หนู เจ็บจมูกนะคะ อยู่บ้านดีกว่า พ่อแม่ฉันออกไป และฉันก็กุมหัว พิธีต้อนรับงั้นเหรอ พวกท่านจะเข้าลัทธิชัดๆพ่อแม่ฉันโดนวางยาแน่ ใช่แล้ว ชานั่น ฉันเข้าครัวไปทิ้งชาทั้งหมดที่มีในบ้าน จากนั้นฉันก็เห็นจดหมายเก่าที่ส่งถึงที่อยู่บ้านเราในชิคาโก ในลิ้นชักคุณยายอวยพรคริสต์มาสให้เรา จดหมายจากสรรพากรแล้วก็ยังมีเดี๋ยวนะ มีจดหมายจากคุณนายโครเธอส่งโบรชัวร์พร้อมรูปสีสดใสของคลาร์กสันฮิลให้พ่อแม่ฉัน ยายแม่มดนั่นล่อพ่อแม่ฉันมา ฉันมั่นใจว่าเธอต้องเป็นหัวหน้าลัทธิแน่ ฉันหยิบหน้ากากกระต่ายออกมาจากใต้เตียง เปิดกล้อง แล้วก็พูดสุนทรพจน์ดูเดือดอีกอัน รู้ไหมว่าพ่อแม่พวกเธอเป็นสมาชิกลัทธิ ถ้าอยากโต้กลับหยิบของสีชมพู แล้วไปที่เทศกาลวันกลมเกลียวสิ เป็นกระต่ายเป็นตัวเอง ฉันส่งวิดีโอแล้ววิ่งออกไป ฉันต้องแปลกใจที่เลียมรอฉันอยู่ข้างนอก ขึ้นมา ฉันจะไปส่งที่ดาวเทาถ้าพวกผู้ใหญ่เจอเธอพวกเขาต้องหยุดเธอแน่ มันก็จริง ฉันนั่งที่เบาะหลังแล้วเราก็ไปกัน แล้วนี่เราอยู่ฝั่งเดียวกันเหรอ ฉันเคยเป็นเหมือนเธอ ฉันต่อต้านหนีออกไป และสู้เพื่ออิสรภาพ และฉันก็ได้มา ฉันโดนหลอก และโดนปล้นภายในเมืองใหญ่ ฉันอยู่ข้างถนนนอนอยู่ใต้สะพาน แล้วพ่อแม่ฉันก็มา และพาฉันกลับคลาร์กสันฮิล ทุกอย่างที่นี่เดาได้และสงบสุข ฉันเลิกต่อต้าน เพราะรู้ว่าตัวเองคิดผิด นี่จอดรถทำไมอ่ะ <gasps> สวัสดีแคท ฉันพยายามลงจากรถ แต่เลียมล็อกประตูรถซะแล้ว ฉันโดนขัง น่าแปลกนะคะ ที่คุณนายโครไม่ได้ดูน่ากลัวเธอดูเหนื่อยๆขณะที่ยิ้ม ใจเย็น เราไม่ใช่ลัทธิ เมืองนี้ก่อตั้งโดยคนที่เบื่อหน่ายกับทั้งอาชญากรรม การล้มละลาย คำโกหก เราสร้างที่ปลอดภัยสำหรับเด็กๆ ให้พวกเขาอยู่อย่างกลมเกลียว แต่ว่าเราก็กลัวว่าสิ่งกระตุ้นดูฉูดฉาดอาจจะล่อให้พวกเขาเข้าเมืองใหญ่น่ากลัว คุณอาจสะกดพ่อแม่หนูได้ด้วยชาแต่หนูไม่เชื่อ ชานั้นก็แค่สมุนไพรผสม มันดีต่อสุขภาพของคนท้อง ฮะ คนท้องเหรอ ไม่รู้เหรอ อ๋อ หนูน่าจะคุยกับพ่อแม่นะจ๊ะ ลูกจ๊ะพาเราไปที่ปาร์ตี้สิ พอเรามาถึงที่จัตุรัสเมืองฉันก็ผวาเลยวัยรุ่นพร้อมกับเครื่องประดับสีชมพูยึดอำนาจได้แล้วพวกเขาไม่ยอมฟังใครเลยฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไม่นานมานี้พวกเขาทำตัวเหมือนลูกหมาเชื่องๆดูสิกระต่ายชมพูอยู่นี่สัญลักษณ์ของเราเลียมกับแม่เขาพาฉันแหวกฝูงชนพ่อแม่ฉันซ่อนตัวอยู่ในเต็นท์พร้อมผู้ใหญ่คนอื่น แล้วคนร้ายก็มาจนได้ ฉันวิ่งไปหาแม่แล้วก็แตะท้องท่านแม่ท้องจริงๆเหรอใช่จ้ะทันทีที่เรารู้เรื่องว่าแม่ท้องเราก็เริ่มกังวลเรื่องความปลอดภัยของครอบครัวจากนั้นเราก็เกือบโดนปล้นเข้าและคิดว่าทนไม่ไหวอีก เรารู้เรื่องที่นี่ติดต่อคุณนายโครและเธอส่งโบรชัวร์มาให้ เรารู้สึกว่าปลอดภัยในคลาร์กสันฮิลพิธีต้อนรับเป็นเพียงสัญลักษณ์เพื่อทำให้เรารู้สึกว่าเป็นที่ต้อนรับสู่เมืองนี้เราอยากมั่นใจว่าเด็กปลอดภัยก่อนจะบอกลูกเรื่องตั้งท้องตลอดมาเราโทษตัวเองเรื่องหอบหืดของลูกเนี่ย ในตอนนั้นฉันก็จำไม่ได้แล้วว่าใช้ยาพ่นครั้งล่าสุดเมื่อไหร่อากาศสะอาดส่งผลดีต่อฉันจริงเหรอเราได้ยินเสียงข้างนอกดูเหมือนพวกเพื่อนร่วมชั้นจะเจอเครื่องเสียงแล้วและฉันก็ได้ยินดักลาสร้องแรปฉันเริ่มเองก็จะจัดการเองเอาล่ะนี่อาจจะฟังยากสักหน่อยแต่อดทนหน่อยนะโอเคการกังวลเรื่องครอบครัวน่ะเป็นเรื่องปกติแต่ว่าพอผู้ใหญ่เปลี่ยนเราเป็นตุ๊กตาที่พยักหน้าเชื่องๆและอยู่เงียบๆคุณไม่ได้ช่วยเราคุณทำลายเราเราต้องล้มทำผิดพลาดและโต้เถียงไม่อย่างนั้นเราจะเสียสติแล้วก็หนีไปและทุกคนเราไม่ควรทำตัวเหมือนสัตว์อิสรภาพไม่ใช่แค่การต่อต้านมาร่วมมือกันเพื่อทำให้คลาร์กสันฮิลเป็นที่ที่ทั้งปลอดภัยและสดใสกันเถอะความเงียบปกคลุมจัตุรัสจากนั้นทุกคนก็ปรบมือสนั่นทุกอย่างสงบลงพวกผู้ใหญ่กับเด็กๆหาจุดตรงกลางกันและฉลองกันต่อแคทหนูย้ายไปอยู่กับคุณยายได้นะอืมหนูจะให้โอกาสเมืองนี้อีกทีค่ะวันถัดมาพวกเด็กๆที่โรงเรียนไม่เหมือนคนไร้หน้าแล้วและฉันรู้ว่าความกลมเกลียวที่แท้จริงคือการที่ทุกคนไม่กลัวการเป็นตัวเองคิดอย่างนั้นไหมคะ